นี่ครับ
ว่าต้นนั้นว่าให้กิ่งละห้าหน่วย นับไปนับมามันได้ 20 กว่ากิ่ง มันก็ต้อง
20 กว่ากิ่ง ใช่ ใช่ นี่ อีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับทุเรียนพ่อสมัยนะครับ ที่กาฬสินธุ์เนาะ ท่าคันโทนะครับผม นี่ท่านปลัดศักดานะครับ จากสวนไผ่วอเตอร์ มา
สุดยอด
บอกว่าสุดยอด เป็นไงครับ เห็นแล้วยิ้มเลยนี่
สุดยอดกิฟฟารีน
สุดยอดกิฟฟารีน นี่ ปุ๋ยกิฟฟารีน นี่ดูก่อน นี่ โอ้โห นี่ สวยนะนี่ คนอื่นชมนะนี่ แต่จะมีที่บ่นก็คือเจ๊หนูเนี่ยแหละ <laughs> เจ๊หนูเขาจะเมาจะบ่นผมว่า <laughs> ขั้วมันสั้นนะครับ แกจะบอกให้ดันน้ำนะครับ เพราะถ้าเกิด
ยังไง
ระยะเนี้ย ใช่ เดี๋ยวเจ๊แกจะว่า ไอ้ต้นทำไมให้ขั้วมันสั้นอะไรประมาณ ทำไมแกไม่ให้มันดันน้ำ ผมมาให้เขาดันน้ำนะ แต่ว่าเขาดันน้ำมาเสร็จปุ๊บ เขาเห็นมันใบมันมา เขาก็ถอยน้ำ พอถอยน้ำเสร็จปุ๊บขั้วมันก็สั้นนะครับ มันออกดอกดีแต่ขั้วมันจะสั้นนะครับ ทีนี้เจ๊ก็จะบอกว่าเวลาที่มันออกดอกมาระยะเนี้ยนะครับ เป็นเหยียดตีหนูพอดันน้ำส่งเลย เพิ่มน้ำเป็นแบบชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ วันเว้น 2 วันอะไรเงี้ย ดอกมันจะผุดเติมอย่างเงี้ยมาดีนะครับ แล้วดอกมันจะยืด ขั้วมันจะยืดยาวนะครับ โอเค วันนี้มาเดินเช็คดอก โอ้ย มันมาทุกต้นเลยนะแม่ แม่ โอ้ย มันมาทุกต้นนะนี่
มาทุกต้นครับ
ทุกต้น ทุกต้นจริง อันนี้ 100% ไหมเนี่ยแปลงนี้
ร้อย เนี่ย มันส่วนทางหมู่น้อยนั่นบ่ปานใด เพราะว่าเคียงเจ้าของอันนั้น ก็เลยบ่
อ๋อ ไม่ได้เอาโฉบสารมัน
โฉบอยู่ แต่ว่าแบบตอนกระสาหร่ายยิงกระทุ้งมันน่ะแหม มันก็เคียงขีดเลยห่าง
อ๋อ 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 อ๋อ
บ่แม่นเคียงขีดห่าง อัน
กล้อง กล้อง กล้องมันสิห่าง
อ๋อ ว้าว อุ้ย มันออกทุกต้นเลยนี่ ออกดอกดีมากครับนี่ นี่ดูดิ ทุเรียนกาฬสินธุ์ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีน โดยหมอต้นสวนตะแป้งนะครับ โอ้ย โอ้ย
อันนี้ออกใหม่ๆ
ดกคักโพดเหรอ
ครับ
เอาเรียกดกคักโพดนะพ่อ สุดยอด สุดยอดจริง อุ้ย
สุดยอดโค้ด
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 ครับ
ดูต้นอื่นๆ
น้อมรับคำชมนะครับผม เป็นไงครับท่านปลัด เอาหน้า เดี๋ยวเดือนหน้า ผมทำให้มั่งแปลงท่านปลัดนี่
ดู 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 ดู
ต้องเอาสูตร ต้องเอาสูตรฉันเด้อ
เดี๋ยวจะขอสูตรปลาไหมแล้วครับ ปลาไหมไปก่อนนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวปลายเดือนเมษา
โอเค โอเค
เก็บออก
ขอบคุณครับ
เสียไหมนะครับ
เก็บออกก็ได้น้อยเพราะว่าปลายกิ่ง
นี่ดูใบ
เก็บออกไป
นะครับ
ครับ ขอบคุณ